การแพร่ระบาดของโควิด -19 เองจะกระทบกับเศรษฐกิจครับมากกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลทีเดียว โดย S&P Global ครับบอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขนะครับที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไปทั่วโลกโดยเฉพาะในแถบเอเชียแปซิฟิกอันนี้หนักเลยรวมไปถึงครับออสเตรเลียก็มีฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์ไทยเองก็มีชื่อกับเขาด้วยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่ว่ามานี้เข้าสู่ภาวะหรืออย่างน้อยๆถ้ายังไม่เป็นก็ยังมีอาการส่อเค้าครับว่าจะเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ พร้อมกันนี้ก็มีรายงานของ S&P Global เองปรับลดคาดการณ์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนปีนี้จากตอนแรกที่บอกว่าจีนเองฮะคือหลายที่ก็คาดการณ์บอกว่าไม่น่าจะโตได้ถึง 6% หรอกเพราะว่าปีนี้อาจจะเรียกว่าเจอกับสงครามการค้าเองอาจจะมีปัญหาอื่นๆเข้ามาด้วยก็ทำให้จีนเนี่ยโตไม่น่าถึง 6 ตอนนี้ล่าสุดเอง S&P Global ปรับลดลงมาอีกฮะเขาประเมินไว้ 5.7 คือไม่ถึง 6 ก็คือ 5.7 นะครับแต่ตอนนี้ปรับเหลือแค่ 4.8% เท่านั้นเองคือเศรษฐกิจของจีนเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นการปรับลดลงไป 0.9% แบบนี้ไม่ถึง 1% ดีแต่นั่นหมายความว่าเป็นปริมาณมหาศาลเลยที่จะหดหายไปจากเศรษฐกิจจีนซึ่งรายงานของ S&P Global ครับก็มีขึ้นหลังจากที่คริสตาลีนา จอร์เจวาครับกรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็เตือนนะครับบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 อาจจะไปขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจจีนแล้วการที่มีการแพร่ระบาดไปประเทศอื่นๆก็อาจจะทำลายเป้าหมายนู่นเลยครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่จริงๆตอนนี้ก็ถือว่าเปราะบางมากทีเดียว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับถ้าไม่อยากพลาดการติดตามครับอย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเพราะว่าเรามีคลิปวิดีโอที่ดีๆอีกเยอะมากเลยครับ